One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองไปสู้คู่สุขคนนะจ๊ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ทักทายกันช่วงบ่ายค่ะ ช่วงเช้าตื่นขึ้นมาก็รอดูนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยของเราก็แข่งเสร็จไปแล้วนะคะ แข่งกับประเทศโปแลนด์ก็แพ้ไป 3-0 แพ้ชนะก็เกมกีฬายังไงเราก็มีความสุขที่ได้ดูค่ะ เราก็ให้กำลังใจ นักกีฬากันต่อไปและทีมงานสตาฟโค้ชนะคะ กินข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อากาศก็ไม่ดีหรอกค่ะ ตัวเองก็ทำงานบ้านนู่นนี่นั่นไป พรุ่งนี้ก็เวลาเดิมบ่าย 2ทางบ้านเรา ทางนี้ก็เวลาช้ากว่าทางเมืองไทยเราอยู่ 5 ชั่วโมง ถ้าเล่นช่วงเช้าก็จะลำบากโตโต้นิดนึงโชคดีว่าเล่นบ่าย 2บ้านเราก็ตรงกับ 9 โมงเช้าที่นี่นะคะ แต่ถ้าแมตช์ที่ตีช่วงเช้าๆก็ไม่ได้ดูก็ไม่เป็นไร เราก็เชียร์แต่ทางบ้านเราค่ะ เป็นยังไงบ้างคะที่อื่นเป็นยังไงอากาศคะวันนี้อากาศที่นี่ 18 องศาข้างนอกมืดสลัวเสลียอีกหน่อยฝนก็คงตกนะคะ อยู่บ้านกันละค่ะเมื่อวานก็ออกไปเที่ยวนะคะ ยังไม่ได้ทำคลิปการเที่ยวเมื่อวานให้ทุกคนได้ชมเลยค่ะ รอชมแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะ มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมค่ะ เรื่องลูกเรื่องหลานแล้วกันวันนี้นะคะ เพื่อนโตโต้เองตอนโตโต้กลับบ้านไป มีสามีฝรั่งเหมือนกัน เอาลูกไว้กับพ่อกับแม่ที่บ้าน ตัวเองก็ แต่ไม่ได้มาอยู่ทางเมืองนอกนะคะ มาหาแฟนรอบละ3 เดือน แฟนก็ไปอยู่บางครั้งแฟนเขาก็ลางานได้บ้างเขาก็ไป3 เดือน4 เดือนทางเมืองไทย แต่ ส่วนมากตัวเองมาอยู่ฝั่งทางพัทยาเหมือนกันค่ะไม่ได้ดูแลลูกเอง ลูกก็ไว้กับพ่อกับแม่ตลอดนะคะ ตายายก็เลี้ยงกันมา จนเรียนประถมจนเรียนมัธยมก็ให้พ่อกับแม่เลี้ยงเป็นหลัก เวลาลูกปิดเทอมก็ให้ลูกมาเที่ยวทีทางพัทยาทีก็พาไปหัวหินพาไปนู่นไปนี่ที การที่เราเลี้ยงลูกด้วยเงินก็อย่างว่าแหละค่ะใจได้ดั่งใจตัวเองมันก็ไม่ได้ รอบที่แล้วโตโต้ไปบ้านนางก็มาบ่นให้โตโต้ฟังสารพัดไม่รู้ตายายเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแบบไหนตามใจตลอดจะเสียผู้เสียคนหมดแล้วสารพัดสารเพพอดีวันนี้โตโต้ก็คุยกับหลานสาวเรื่องหลานชายก็เหมือนกันหนักพอๆกันนะคะเด็กสมัยนี้สมัยก่อนโตโต้เองก็ส่งเสียหลานสาวเรียนเหมือนกันนะคะช่วยพี่สาวพี่สาวก็ฐานะไม่ค่อยดีเราก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้หลานชายเราก็ช่วยประปรายมาเพราะว่าน้องชายน้องสะใภ้เขาก็มีงานมีการอะไรทำอยู่ แต่ ตอนนั้นหลานสาวก็อยู่กับตากับยาย หลานชายก็ลูกน้องชายก็อยู่กับตากับยายอายุไล่ๆกันนะคะ ทุกวันนี้หลานเหลือนที่เคยเลี้ยงมากลับบ้านไปทีตักน้ำแก้วหนึ่งให้เรากินมันก็ถือว่าเป็นบุญหัวแล้วค่ะเด็กสมัยนี้มันไม่เหมือนสมัยเรา สมัยเราเลิกเรียนมาป.6 เลิกม.มานึ่งข้าวเปียววัวควายที่คอกบ้างล้างนู่นล้างนี่เอาวัวควายมาเข้าคอกกว่าจะทำนู่นทำนี่สารพัดไหนจะกลับมาทำงานโรงเรียนมาทำ การบ้านตัวเองอีก สมัยนู้นจริงๆนะคะเราทำร้อยแปดพันอย่างเด็กสมัยนี้มันวิ่งเข้าหาแต่มือถือแต่ iPad แล็ปท็อปเท่านั้นนะคะสังคมสื่อโซเชียลมีเดียโลกออนไลน์มันมุดอยู่ทั้งวี่ทั้งวันอย่างหลานชายทุกวันนี้ก็เหมือนกันนะคะ มุดแต่อยู่ในห้องตัวเองอยู่กับมือถือยังกับโลกนี้มีมือถือกับมันอย่างเดียวนะครับเหมือนไม่มีคนอยู่ร่วมโลกด้วยก็ว่าได้ นี่แหละค่ะเด็กสมัยนี้สังคมสมัยนี้มันก็หลากหลายอย่างแล้วก็เด็กมันก็ตามเพื่อนบ้างเห็นสังคมข้างนอกเป็นแบบนี้บ้างไปเลียนแบบโลกออนไลน์ซะส่วนมากพ่อแม่พูดอะไรมันยากค่ะที่มันจะฟังมันไปฟังตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆแต่ข้อดีข้อเสียมันก็มีหลากหลายอย่างนะคะใน โลกโซเชียลมีเดียนี่ค่ะข้อดีข้อเสียเราก็ต้องแยกแยะเองแต่เด็กมันก็คือเด็กมันก็แยกแยะยาก โตโต้ก็บอกเพื่อนนะถ้าเธอฝากพ่อแม่เลี้ยงไว้เขาก็ทำตามความสามารถของเขา พ่อแม่ฉันสมัยก่อนก็เลี้ยงหลาน ตามใจหลานมากเขาก็รักของเขาเรารู้อยู่ หลานขอไปทำรายงานเราส่งไปเดือนละเท่าไหร่ก็รายงานเดี๋ยวก็รายงานนู่นเดี๋ยวก็รายงานนี่ใจตากับยายที่จบป.4 คนแก่จะไปตามหลานอายุ16 17 18ตามไม่ได้ตามไม่ทันหรอกค่ะโตโต้ก็มีแต่ปรามไปถ้าตามใจกันตลอดเวลาพ่อกับแม่หนูส่งเงินไปให้กินให้อยากมันจะไม่มีเงินซื้อกับข้าวซื้อข้าวกินนะจะได้หาใบตองมาใส่แทนเสื้อผ้านะเพราะว่าหนึ่งอยากซื้อเสื้อผ้าใหม่ก็ต้องแบ่งสรรปันส่วนตรงนี้สารพัดสารเพ มันก็หลายอย่างที่เราปรามได้นะครับแต่พ่อแม่เขาก็ทำตามความสามารถเขาจะไปโทษอะไรเขาก็ไม่ได้ เขาเรียนจบแค่ป.4 มาเขาอายุขนาดนั้นแล้วเขามีความสามารถทำไร่ทำนา ดูแลเราเติบโตขึ้นมาได้ถ้าเราจะให้พ่อแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรไว้ให้เราเราก็ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาให้เด็กมันได้มาเห็นเราด้วยเราก็ซึมซับค่อยสอนไปได้เท่าที่เราทำได้แต่อย่างว่าล่ะค่ะเราก็หนักใจด้วยเด็กสมัยนี้มันก็ยากนะคะ บางคนมันย้อนกลับมาด้วยซ้ำ บางคนพ่อแม่ทิ้งไปหรือว่าพ่อแม่ล้มหายตายจากไป ปู่ย่าตายายเป็นคนเลี้ยงดูมาจนเติบใหญ่บางคนไม่สำนึกบุญคุณก็หาว่าสารพัดนะทำไมไม่มีนู่นไม่มีนี่ให้เลยเลี้ยงมายังไงเป็นแบบนี้ทำไมให้ลำบากตลอด มันไม่คิดนะคะมันโตขึ้นมาได้เพราะใคร ถ้าปู่ย่าตายายไม่เลี้ยงมันหรือว่าไม่ดูแลมันไม่หาข้าวหาน้ำให้มันกินมันจะโตขึ้นมาเป็นคนมีอ้าปากมาเถียงไอ้ตาเถียงยายมาพูดคำที่ไม่ดีใส่ตายายได้หรือเปล่า เขาก็ทำตามความสามารถเขาเขาก็หาปูหาปลาตามทุ่งตามท่าตามอะไรมาย่างมาปิ้งมา ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้กินได้อยากถ้าตัวเองอยากได้อยากดีอยากมีอนาคตนะครับก็พูดถึงน้องๆลูกหลานเหมือนกันถ้าได้เห็นคลิปนี้ตัวเองก็ขวนขวายเองตั้งใจเล่าเรียนเองศึกษาหาความรู้ดูตัวอย่างตายายปู่ย่าที่เลี้ยงเรามาเขาลำบากขนาดไหนเพราะว่าความที่เขาไม่มีความรู้ถ้าเรามีโอกาส ตายายเขาหาเงินได้เขาขายข้าวทำนู่นทำนี่หรือว่าขายไร่ขายนาทำอะไรก็จ้างเขาส่งเสียเลี้ยงดูเรา เขาอยากให้เราเรียนสูงๆเราก็ตั้งใจเรียนเถอะค่ะอย่าถ้าไม่อยากจะลำบากเหมือนเขาเราก็เขาเป็นตัวอย่างอย่างน้อยปู่ย่าตายายเขาก็เลี้ยงเรามาหาข้าวหาน้ำให้เรากินถ้าไม่มีเขาในวันนั้นเราก็ไม่ได้มานั่งหายใจอ้าปากพะงาบในวันนี้ โตโต้บอกหลานตลอดนะจะตอบบุญแทนคุณหรือไม่ตอบก็ช่างขอให้พวกหล่อนเอาชีวิตพวกหล่อนให้รอดไม่ต้องมายุ่งยากกับฉันตอนนี้แต่ละคนก็ คนหนึ่งก็30ไปแล้วคนหนึ่งก็จะ30แล้ว ก็ยังยากอยู่นะคะทุกวันนี้โตโต้ก็ได้ยินจากพ่อจากแม่ตายายที่เคยเลี้ยงมานะก็เหมือนกัน แต่ละครั้งโทรไปก็ บอกหน่อยนะบอกน้าบอกอาบอกนั้นช่วยถ้าเราส่งไปให้พ่อกับแม่เพราะเราก็ส่งรายเดือนเป็นประจำเรารักเราห่วงพ่อแม่อยู่แล้วพ่อแม่เราก็รู้อยู่บางครั้งก็หยิบยื่นไป ไอ้น้องให้หลานให้เหลนให้หล่อนเราก็ไม่ได้ไปจำกัดนะคะแต่โตโต้ก็จะบอกแค่ว่าส่งให้เฉพาะได้เท่าเดือนเท่านี้นะพ่อกับแม่กินอยู่แบ่งสรรปันส่วนเอาเองถ้าไปตามใจคนอื่นให้คนอื่นหมดก็ช่วยไม่ได้นะเราก็ต้องแบ่งรับแบ่งสู้แล้วก็บางครั้งก็ขู่บ้างนิดๆหน่อยๆเท่าที่เรานี่นะคะเพราะว่าเงินทองทุกวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขับเคลื่อนด้วยเงินหมดอยู่เมืองนอกเมืองนา อาหารการกินก้าวขาลงไป2 ก้าว 3 ก้าวก็เป็นตลาดเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเป็นห้างร้านต่างๆมันไม่ได้ปลูกผักปลูกมีทำไร่ทำนาหาอะไรที่จากตัวเองเป็นคนบ้านอยู่กลางเมืองที่ทางก็ไม่มีเป็นบ้านอพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์ใหญ่ก็จริงมันไม่ได้มีที่ปลูกผักปลูกอะไรที่มันทุ่นแรงทุ่นค่าใช้จ่ายได้เลยนะครับเพราะว่ารายจ่ายมันก็ตามเป็นเงาขอให้ก้าวขาออกไปเถอะ ลงบ้านไปมันได้จ่ายทุกอย่างแต่เราก็ไม่ได้ว่าครับมันก็สะดวกไปคนละแบบ ก้าวขาออกไปก็ถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตถึงห้างร้านต่างๆแล้วข้อเสียก็คือตลาดนัดก็มีบ่อยบางครั้งโตโต้ก็บ่นนะตลาดนัดก็มีอาทิตย์หนึ่ง 2-3 รอบ ซูเปอร์มาร์เก็ตก็เยอะห้างร้านก็เปิดใหม่เยอะเดี๋ยวก็ลดราคาเยอะเราก็อดไม่ไหวหาที่จะซื้อก็ไม่ทัน แต่ก็บอกตัวเองนะคะทุกวันนี้อันไหนที่พอลดได้อะไรได้แฟนก็แต่แฟนเขาก็ไม่ได้ว่าไม่ได้จำกัดจำเกียรติแต่เราก็คิดเอาเองนะคะ นี่แหละค่ะการเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานที่พูดวันนี้ก็คือว่าเราก็จะไปโทษนู่นโทษนี่ไม่ได้เราต้องช่วยกันดูแลแล้วกันอย่างเพื่อนของโตโต้เองนางก็เที่ยวจะพูดจะบ่นให้แต่พ่อแม่อย่างเดียวว่าฉันส่งเงินไปเท่าไหร่ก็ไม่พอก็ตามใจหลานหมดให้หลานหมดอย่างงู้นอย่างนี้ แต่โตโต้ก็ย้อนบอกนางไปถ้าไม่มีคนดูแลให้เธอลูก2 คน 3 คนเธอจะมีเวลามีปัญญาที่จะมานั่งอยู่ทางพัทยามาหาผัวฝรั่งไหม เธอจะหอบลูกหอบเต้ามานั่งตามบอกตามบาร์ดีไม่ดีเขาไม่ได้มองว่าเธอจะมาเป็นเมียฝรั่งนะเขาจะมองว่าเธอ เป็นไอ้พวกมิจฉาชีพหรือพวกขอทานหรือเปล่าเชื่อลูกเขาเต้า แห่มาด้วยหอบมาด้วย ค่อยว่าค่อยนี่ไปอย่าไปโทษเลยคนแก่เขาทำตามความสามารถของเขาเขาก็รักของเขาเขาเลี้ยงมาจะดีจะชั่วมันก็ขึ้นอยู่กับลูกของเราด้วยเด็กมันมาเห็นสังคมแล้วอะไรแล้วถ้ามันใฝ่ดีมันรักดีก็ให้มันค่อย เรียนค่อยอะไรไป ให้ถ้ามันเสียมากกว่านี้ก็ค่อยว่ากันเพราะว่าเราก็เห็นอยู่นะคะเด็กทุกวันนี้มันก็พูดยากนะคะจะโทษทางไหนทางนึงก็ไม่ได้ค่อยประคับประคองกันแล้วกัน วันนี้ก็มีเรื่องราวนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะอย่างโตโต้เองก็ถือว่าโชคดีแล้วค่ะไม่มีลูกไม่มีเต้านะคะเราก็ดูแลกันไปเราก็ดูแลคนรอบข้างเท่าที่เราทำได้นะคะ ใครไม่ดูแลเราก็ช่างตอนแก่ถ้าเรามีเงินสักอย่างลูกหลานเหลนหล่อนมันก็คงมาดูแลเราบ้างเราก็คิดอย่างนั้นนะคะแค่เราใช้ชีวิตไม่ประมาทแล้วการแก่ก็ต้องแก่อย่างมีคุณค่าแล้วก็มีเงินนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ